น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
<laughs>
หนูหมายถึงว่าหนูน่ารักค่ะ
อ้าวแปว
ปุ้งมิงอ้าวอ้าวเว้ย เมื่อกี้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไปหาพี่หน่อย
ตะแคงว่ายก็ได้เหรอ
Yadaพาซ่า สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรายการญาดาพาซ่าค่ะ วันนี้นะคะซ่าจะมารีวิว Baby Secret กันค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว Baby Secret Merbabys ใช่ไหมค้ะ
เย ใช่แล้วค่ะ
<laughs> โอเค หน้าตามันเป็นยังไงคะ
เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ มันก็คือเงือกเด็กเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
อื
ถึงเขาได้เรียกว่า
ม
baby
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นยังไง
โอเค สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรมั่ง เปิดแล้วนะคะ แทนสแทน
นี่มีน้องเบบี้นะคะ มีเงือกน้อย แล้วก็มีอะไรคะ ไข่ม
ไข่มุกุ
ก
อ่ำ
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในไข่มุกมีอะไรบ้างคะ ไหนเปิดไข่มุกมาให้ดูหน่อยจ้ะ
เปิดไม่ได้ค่ะ
มาคุณแม่ช่วยจ้ะ
อ๋อ นี่ค่ะ มันก็จะมีอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะนี่ค่ะ
ไหนคะ ขอคุณแม่ดูหน่อยนะคะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะ accessory ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ มีอะไรมั่ง
นี่พี่ญาดาเอาให้ดูหน่อย
เฮ้ย สร้อยเหรอเนี่ย ลองดูสิ โอ้โห โปโป มีปลา
อันนี้น้อง mermaid
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรอะคะลูก
ไหนเหรอคะ
ก็จะมีแบบ
ดาว ดาวปลาดาว
เป็นดาวเครื่องประดับ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เครื่องประดับน้อง
อันนี้แล้วก็น้องก็จะหมุนได้ แล้วก็มีใบ อันนี้คืออะไรคะ
อืม ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ๋อเขาก็จะให้ดูว่า
อะไรเหรอ
มี มี เอ่อ อะไรมาให้บ้างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เอามาตกแต่งเปลือกหอยเขาอะค่ะลูก
ไหนดูหน่อยสิ
เนี่ยพวกเนี้ยที่เขาให้มาเนี่ยค่ะ เนี่ย เอามาติดตรงพวกเนี้ย
โห ได้เลยนะเนี่ย
อ่าฮะ
ก็นึกว่าเอามาติดตรงไหน อันนี้คือสร้อยได้
นี่นะคะ เราก็จะได้มาเป็นน้องรุ่นนี้สีนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
<laughs>
หนูหมายถึงว่าหนูน่ารักค่ะ
อ้าว แปว
หมายถึงว่าน้อง
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวยาดาก็ลองตกแต่งเปลือกหอย หรือว่ายังไง หรือว่าเปิดอีกอันหนึ่งก่อน
เออ ขอตกแต่งแป๊บหนึ่งนะคะ
ไหนคะ ขอดูด้วย
น่าจะเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ อืดใส่ไม่ได้ค่ะ ไปอันอีกอันหนึ่งก่อนแล้วกันเหนื่อย
<laughs> โอเค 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 อ่ะ งั้นเดี๋ยวน้องรอก่อนนะ
ไป
เอ๊ะ แต่รู้สึกว่าหม่าม้าเหมือนเห็นใบ birth certificate นี่นะคะ เป็นใบเกิดของเขาเนี่ยนะคะ นี่เขาจะมีใบเกิดมาให้ด้วยนะ ตั้งชื่อแล้วก็วันที่นะคะ
วันที่
แล้วก็เป็นเพศหญิงเพศชายอะไรอย่างงี้นะคะโอ้โห
หนูว่าน่าจะเป็นเพศหญิงนะเพราะว่าดูจากมัดจุกแล้วเนี่ย
อ่าฮะนี่
หนูแน่นอน
ญาดาตั้งชื่อว่าอะไรคะ
หนูจะตั้งชื่อว่า น้อง mermaid
ตั้งชื่อว่าน้อง mermaid เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
และอีกตัวหนึ่งล่ะ
อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นผู้หญิง
อ่ะโอเค งั้นแกะอีกอัน อีกอันหนึ่งก่อนค่ะ
ประกบเลย อุ้ยอุ้ยมาเซ่เฮ้ยน่ารักมากตัวนี้
อ่ะเปิดมาเลย
เออเดี๋ยวนะคะ
ไหนเปิดให้เพื่อนๆดูอ่ะชอชอชอโอ้โห
นี่ค่ะ
สีชมพูพิงค์
มันสวย
ถูกใจยาดาเลยใช่ไหมลูก
ใช่ไหมเฮ้ยหน้าตาก็สวยนะดูนี่
อืม ไหนดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะอุ้ยอุ้ยหันมาไปทางไหนเนี่ยโอ๊ยไม่เป็นไรเออเออมาตรงนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนขอดูหน่อยจ้ะ
พี่ค่ะมันน่ารักมาก
เอ๊ะน้องน้องยกมือทำไมจ๊ะ
<laughs> อ๋อพอดีว่าน้องอยากตอบคำถามของคุณครูค่ะ
นี่ค่ะ อ๋อ น้องน่ารักมากเลยค่ะ
มีหูกระต่ายอยู่ด้วย ใช่ไหมใช่สิ
อ่ะ แล้วน้องตัวนี้ให้ชื่อว่าอะไรคะ
ตั้งชื่อว่า โจออส
ยูฮู เฮ้ย <laughs> อีกตัวหนึ่งตั้งชื่อน่ารักมากเลย mermaid ตัวนี้ตั้งชื่อว่าจูออน
ไม่เอาดีกว่าแคนดี้
เงา น้องแคนดี้ โอเค
แคนดี้แคนดี้ทำอะไรอยู่อ๋อฉันกำลังยกมือตอบคำถามอยู่ว่ะ
โอเค โอเค เอาที่สบายใจ <laughs> ก็เหมือนกันนะคะ ไหนเรามาดูอุปกรณ์ในไข่มุก
แหม
เขาก็จะมีไข่มุกมาให้นะจ๊ะ ในไข่มุกก็จะมีอ accessory ต่างๆนะ
เหมือนเหมือนกับของคนนู้นหรือเปล่า
ใช่ เหมือนกัน อ่ะ
อุ้ย
แล้วก็จะมีใบ certificate เนี่ยนะคะ
เหมือนกันเลย
อือฮึ เปิดได้ไหมคะ
ไม่ได้อีกแล้วค่ะ
โอเคค่ะ แม่ช่วยเหมือนเดิม
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไงคะ
นี่ค่ะเหมือนกันเลยค่ะ
เป็นไงคะ เหมือนกันเลยเหรอ อ
ใช่ค่ะแต่ว่าแค่ตรงตรงปลาสีนี้มันไม่เหมือนกันเป็นปลาดาว
ืม อ๋อก็คือเหมือนกันนะ แต่ว่าเปลี่ยนสีใช่ไหม ของตกแต่งอะ
ใช่ค่ะเปลี่ยนใช่ค่ะเปลี่ยนตัวให้เป็นลายสีนี้
อ๋อ อ่ะ โอเค โอเค
อืมอืม
อ่ะ ตกแต่งให้น้องหน่อยสิลูกเปลือกหอย แล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องไปเล่นน้ำกันแล้ว
เออน้องอยู่ไหน น้องแม่ค่ะเขาบอกว่า แม่อุเวหนูอยากเล่นน้ำแล้วหนูดำน้ำเป็นแล้ว
น้องอยากเล่นหรือพี่อาดาอยากเล่นคะ
ตัวนี้ค่ะ
อ๋อ โอเค ตกแต่งให้ไม่ให้ให้น้องไหมคะ หรือว่าพาน้องไปเล่นน้ำเลย
อืม พาน้องไปเล่นน้ำก่อนค่ะน้องแวแวทุกทีนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเตรียมสระน้ำให้น้องก่อนนะ
ปิ้งเออคุณแม่คะอ่างน้องมันจะใหญ่เกินไปแล้วนะคะ นี่แค่สองตัวเองค่ะ
<laughs> อ๋อค่ะ พอดีว่าอ่างเล็กๆที่บ้านเราไม่มีค่ะ มีแต่อ่างใหญ่เลยค่ะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรเนาะ น้องจะได้ว่ายน้ำสนุกสนุกกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเจ้าน้องลงน้ำแล้วนะคะ ก่อนเจ้าน้องลงน้ำต้องทำยังไงลูก
ต้องหมุนแบบนี้ก่อนเลยค่ะ
หมุนที่หางของน้อง
ใช่ค่ะลองดูนะคะ
เพื่อที่จะให้น้องลงไปว่ายน้ำได้อย่างสนุกสนาน
ใช่ค่ะ
หมุนถูกหรือเปล่า
อ้าว
<laughs> หมุนผิดฝั่งเปล่าคะ หมุนอีกด้านหนึ่งค่ะ อ่า หมุนแบบนี้นะคะ อ่ะ พี่ญาดาลอง test sample ให้ทุกคนดู
อุ้ย
อ่ะ หมุนแล้วก็ค่อยปล่อยลงน้ำนะคะ พร้อมแล้ว อุ้ย <laughs> เวียโอ้โห
แต่ว่ามันไปเองได้ไหม
ว่ายน้ำสบายใจเชียว
อ้าว
อ่า ไหนเอาน้องเลยนะ น้อง mermaid น้อง mermaid มาลงน้ำด้วยค่ะ
อ้าว ใช่ค่ะ อุ้ยอุ้ย
หมุนผิดฝั่งค่ะ
อุ้ยเอ้าอะไรเนี่ยโอ๊ย
หมุนเยอะๆเลยค่ะ
จะได้ไม่เหมือนตัวตัวพี่นะคะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ ปุ้งนิ่งอ้าวอ้าวเว้ย <laughs> เมื่อกี้
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไปหาพี่หน่อย
ตะแคงว่ายก็ได้เหรอ
ไปเลย
นี่นะคะนี
จุ๊บ เอ้ย่มันจมน้ำแล้วโอ้ยมันจมน้ำแล้วค่ะมันจมน้ำแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยจมน้ำโอ้ยจมน้ำ
มีพลิกตัวด้วยค่ะ มีพลิกตัวว่าย โอ้โห โอ้โหโอ้โห mermaid mermaid โอ้โห มีพลิก อื้อหือ
นั่งนั่ง
อ่ะเอาเอาน้อง น้องอะไรแคนดี้หน้าคว่ำแล้วค่ะ
เออเนอะเออมันพอดีว่าน้องมันจมน้ำอะค่ะ
อ๋อค่ะ น้องเขาเป็น mermaid ทำไมน้องเขาจมน้ำได้คะ
เออพอดีว่าตัว ไม่ใช่ว่าถึงว่าตัวนี้ค่ะพอดีว่าเขามันเป็นเออลูกอะค่ะส่วนตัวนี้คือพี่
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยว่ายน้ำไม่ค่อยเก่ง
มึนไหมคะทุกคน โอเค โอเคค่ะ อ่ะ
นี่ต่อ
อ่ะ เดี๋ยวดูน้องเล่นน้ำต่อ
โอเค โอเค
เดี๋ยวเจ้าน้องลงน้ำพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะ จัดไป
สามสองหนึ่ง
โอ้โห มันกันใหญ่เลยค่ะ <laughs> โอ้โห
คือสึนามิไปไป
เอา เอา เอา
ไป อีกทีหนึ่งนะคะอีกทีหนึ่งเจ้าตัวนี้ไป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  เล่นให้สนุกกันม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 ันวู้ฮู้ ฮิฮิ
อ๋อ
ฮิ
แคนดี้ แคนดี้มึนไหมคะ
อืมสามสอง
โอ้โห โอ้โห
ไป คือคือสึนามินะคะ คือสึนามิจอม จอมโหดมาแล้วจ้า
<laughs> โอเคค่ะ สงสารน้องจังเลย
ตับ
เล่นสนุกพอยังคะ
เออยังไม่พอค่ะ
โอ้ยแต่แม่ว่าเดี๋ยวน้องจะไม่สบายนะ
มันคือตุ๊กตา
เอาเหรอ
ใช่
อื้อหือ รู้อีก ยังว่ายไม่เสร็จอีกเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
หรอ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องลาเพื่อนๆแล้วนะ
โอ้ก็ได้ค่ะ
โอเค งั้นเราลาเพื่อนๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นต่อนะคะ
โอเคค่ะบ๊ายบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Yada Pazaa เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ บ๊ายบาย แห้งแล้วเนี่ย ต้องไปว่ายน้ำต่อแล้วเนี่ย Yada Pazaa ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Yada Pazaa เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ